ในขณะที่นักเตะของเขาฉลองถ้วยแชมป์โลก กลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่แฟนบอลทั่วโลกจดจำ หลังจากนั้นเขายังมีบทบาทกับ Bayern Munich ในฐานะโค้ชชั่วคราว พาทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาและยูฟ่าคัพ ซึ่งยิ่งตอกย้ำว่าไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหน เบคเคนเบาก็สามารถพาทีมไปสู่ความสำเร็จได้เสมอ นี่คือบทพิสูจน์ว่าจักรพรรดิแห่งฟุตบอลไม่ได้ยิ่งใหญ่แค่ในสนาม แต่ยังสามารถสร้างตำนานใหม่ในฐานะผู้นำข้างสนามได้เช่นกัน และหลังจากบทบาทโค้ชเบคเกนเบาก็ยังคงไม่ห่างจากวงการฟุตบอล เขาก้าวขึ้นไปเป็นผู้บริหาร และมีอิทธิพลต่อทั้ง Bayern Munich และฟุตบอลโลกในระดับนานาชาติ หลังจากสร้างตำนานทั้งในฐานะนักเตะและโค้ชแล้ว Franz Beckenbauer ก็ยังคงเดินหน้าสร้างอิทธิพลในโลกฟุตบอลต่อไป แต่คราวนี้เขาไม่ได้อยู่ในสนามหรือข้างสนามอีกแล้ว หากแต่ก้าวขึ้นสู่บทบาทผู้บริหารและผู้นำในวงการฟุตบอลระดับโลก กับสโมสร Bayern Munich เบคเคนเบารับตำแหน่งประธานสโมสรในช่วงปี 1990